เครื่องมือที่ดีที่สุดในยุคนี้ของนักขายคือการขายออนไลน์ ถ้าหากว่าทุกวันนี้นักขายคนไหนที่ยังไม่มีทักษะการขายออนไลน์ คุณอาจจะตามนักขายรุ่นใหม่ๆไม่ทัน และที่สำคัญคือยอดขายของคุณจากที่เคยสูงมันจะลดลงเรื่อยๆ ตามเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนไปในทุกๆวันนี้ ทำไมแพรวถึงคิดว่าเครื่องมือนี้มันเป็นเครื่องมือที่วิเศษและดีที่สุด ลองย้อนกลับไปดูเมื่อ ห้า ปี สิบ ปีที่แล้วสำหรับงานขาย แต่หากว่าวันนี้คุณอยากจะออกไปประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขายรถ หรือว่าออกไปโชว์รถใหม่สักคันเนี่ย คุณจะต้องไปเปิดบูธตามตลาดคลองถม เปิดบูธตามห้างสรรพสินค้า เปิดบูธตามงานมอเตอร์โชว์ต่างๆ และที่สำคัญเลยถ้าหากว่าคุณไป คุณจะไม่ได้ไปแค่ยืนเฝ้าบูธเฉยๆ คุณจะต้องไปยืนแจกใบปลิว เพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ให้ได้กว้างที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ในยุคนี้คุณไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นแล้ว ถ้าหากว่าวันนี้คุณเอาตัวเองขึ้นมาอยู่บนออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการประชาสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นการโชว์รถ หรือไม่ว่าจะเป็นการอธิบายรีวิว รุ่นรถ คุณสมบัติรถ หรือคุณประโยชน์อะไรต่างๆ เกี่ยวกับตัวรถ คุณสามารถทำบนออนไลน์ได้ทั้งหมด และที่สำคัญคุณไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปตลาดคลองถม ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปเปิดบูธในสถานที่ต่างๆ ที่โน่นที่นี่ไกลเลย คุณอยู่ที่โชว์รูมคุณก็สามารถประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับตัวรถได้ อย่างสมัยเก่าที่มีการไปแจกใบปลิว แจกเป็นร้อยใบ มากสุดก็ได้สักร้อยใบ ไม่น่าจะถึงพันใบในการเดินทางออกบูธตามตลาดครั้งหนึ่ง แจกไปหนึ่งร้อยใบ จะมีคนกลับมาสักกี่คน และที่สำคัญในขณะที่คุณยืนแจกอยู่นั้น ยังมีคนที่เขาไม่อยากจะรับใบปลิวจากมือเราด้วย บางคนก็กลัวเราขนาดเลย บางคนก็ทำเหมือนเราเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะ กลัวเรายื่นใบปลิวใส่มือให้ บางคนเดินอ้อมไปไกลนู่น เพราะว่ากลัว กลัวว่าจะได้รับใบปลิวจากเรา และที่สำคัญคือแจกไปแล้วอ่ะเราได้ลูกค้ากลับมาเพียงแค่น้อยนิด น้อยมากๆ อย่าง คลองถมบางที่เขามีคนไปเดินในแต่ละครั้งมันไม่น่าจะถึง หนึ่งพัน คน ไม่น่าจะถึง หนึ่งพัน คน รวมกับ แม่ค้าพ่อค้าที่ตลาดแล้วนะคะ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนเอาตัวเองมาอยู่บนออนไลน์ คุณประชาสัมพันธ์นะคะ คุณโพสต์โพสต์เดียว ในออนไลน์นะ กระจายวงกว้างออกไปให้คนเห็นและรับรู้สิ่งที่คุณสื่อสารออกไปเหมือนกับใบปลิวเนี่ยเห็นเป็นพันคนหมื่นคนได้ และที่สำคัญนะเราอยู่เฉยๆ ประชาสัมพันธ์ออกไปคนที่เขาสนใจจริงๆเขาจะทักหาเราแต่การไปแจกใบปลิวเราแจกให้ทุกคนแม้กระทั่งคนที่เขาไม่สนใจ เสียค่าทำใบปลิวเป็นตัวเงินไม่รู้ว่าเท่าไหร่เสียเวลาในการเดินไปแจกและที่สำคัญคือบางทีเสียสุขภาพจิตเมื่อเราแจกยื่นให้กับคนที่เขามาเดินตลาดแล้วเขาไม่กล้าที่จะรับของเรา พูดถึงความสูญเสียในการทำอะไรพวกนั้นเนี่ย สูงเยอะมาก เยอะกว่าการที่คุณอยู่บนออนไลน์หลายเท่า คุณอยู่บนออนไลน์คุณโพสต์แค่โพสต์เดียวปั้งออกไปคนเห็นเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนถ้าหากว่าคุณทำดีและคุณรู้วิธีการในการทำออนไลน์จริงๆถ้าหากว่าวันนี้คุณเป็นนักขายแล้วคุณยังไม่มีทักษะการขายออนไลน์สิ่งที่คุณต้องทำทันทีคือคุณต้องลงมือทำลงมือศึกษาลงมือเรียนรู้วิธีการขายออนไลน์ ลงมือทำทันทีนะคะถ้าวันนี้คุณอยากจะเปลี่ยนผลลัพธ์ถ้าหากว่าวันนี้คุณอยากเพิ่มยอดขายของตัวเอง ทักษะนี้เป็นทักษะที่คุณต้องมี และที่สำคัญมันจะทำให้คุณทำเงินล้านได้กับงานขายฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคนที่กำลังมองหาเครื่องมืออยู่ว่าอะไรที่ทำให้ฉันขายได้มากขึ้นและที่สำคัญคือคุณจะประหยัดเวลาสิ่งไหนล่ะที่ทำน้อยแล้วได้มาก แพรค้นพบว่านี่แหละการขายรถบนออนไลน์ ทำน้อย แต่ได้มาก แพรวคือหลักฐาน หากว่าคลิปนี้ดีฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามแพรไว้และเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า